สวัสดีค่ะ วันนี้โบกำลังจะเดินทางไปประเทศอียิปต์กันค่ะ ตอนนี้นะคะเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเนาะ ซึ่งโบจะไปขึ้นที่สนามบินเมมมิงเกนนะคะ กับสายการบินวิสแอร์นะคะ ตอนบ่ายสองห้าสิบนะคะ เครื่องออกบ่ายสองห้าสิบ ก็ใช้เวลาเดินทางนะคะ จากนี่บ้านโบไปสนามบินหนึ่งชั่วโมงนะคะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะ ไปสนามบินเมมมิงเกนกันค่ะ ตอนนี้โบถึงสนามบินแล้วนะ บ๊ายบาย คุณมาร์ค See you next Tuesday เจอกันวันอังคารหน้า นี่นะคะ สนามบินเมมมิงเกนถึงแล้ว แต่ตอนนี้เพิ่งจะเที่ยงครึ่งนะคะ departure ตรงนี้นะ ของเรานะคะบ่ายสองห้าสิบนี่นะ จี หนึ่ง gate จี หนึ่งนะคะ ไป ต้องมาตรวจตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้โบก็จะมาขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ตอนนี้บ่ายสองโมงจะห้าสิบแล้ว ลงที่โรม สนามบินโรมนะคะ โรมอิตาลี แล้วก็จากโรมอิตาลี ไปเอ่อสนามบิน Sphinx ที่อียิปต์นะคะ ประเทศอียิปต์ วิสแอร์เหมือนกัน ราคาตั๋วที่โบซื้อนะคะ เจ็ดสิบ ยูโร เที่ยวเดียวนะ ขากลับโบขึ้นอีกสายการบินหนึ่งนะคะ ซื้อต่างหาก เดี๋ยวโบค่อยบอกราคาตั๋วขากลับ ตอนนี้โบมาถึงสนามบินโรมแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะ โบก็จะรอขึ้นเครื่องตอนประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่เอ่อโซน E นะคะ ก็เขาบอกให้เราไปที่โซน E โบไม่รู้ว่ามันต้องตรวจพาสปอร์ตอะไรไหมนะ พอเราบินไปอียิปต์มันอยู่ทวีปแอฟริกา โบไม่แน่ใจนะคะ อาจจะต้องตรวจพาสปอร์ต เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โอ้ยมี เค เอฟ ซี ด้วยอยากกินอ่ะ หิว โบจะกิน เค เอฟ ซี ก่อนนะคะ เอา take away ดีกว่า Chicken menu two piece โอ้ย ทวิตแพงมาก ราคา สิบสามสิบสี่ ยูโร มันแพงสำหรับเราคนเดียวนะคะโบ กินไม่หมดด้วยอยากกิน bucket จะเบอร์เกอร์ก็ต้อง สิบเอ็ด ยูโร เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่น เอ่อ ของเรานะคะ ทุ่มหนึ่งเนาะ สิบแปดห้าสิบห้า Giza เราของเราข้างบน ตัว E โอเค เดี๋ยว อาจจะขึ้นเครื่องแล้วก็เรา โบก็ไม่ได้นั่งริมหน้าต่างอีกแล้วอะ <laughs> คงจะไม่ได้ถ่ายอะไรนะคะ อาจจะไปเจอกันที่สนามบิน Sphinx โบไม่ได้ลงสนามบินไคโรนะ โบลงที่สนามบินเอ่อ Sphinx นะคะ อยู่ Giza นะ ซึ่งตั๋วไปกลับไม่ใช่ตั๋วไปกลับ ซึ่งตั๋วราคาไปอย่างเดียว เจ็ดสิบ ยูโรของ Wizz Air นะคะ อืม โบไม่ได้ซื้อน้ำหนักกระเป๋าอะไรเพิ่มเลย คือซื้อแค่ราคาตั๋วอย่างเดียว เจ็ดสิบ ยูโรนะคะ แค่นั้นเอง ก็เป็นครั้งแรกที่โบมาลง สนามบินนี้ด้วยนะคะ สนามบินโรมนี้อิตาลี โบไม่รู้ว่าใช่เป็นสนามบินใหญ่ที่สุดของที่นี่หรือเปล่านะ ที่อิตาลีนะคะ แต่ก็ ไป ไปกันต่อ นี่นะคะ ด้านหน้าจะมีป้ายบอกเป็นแบบต้องตรวจพาสปอร์ตนะคะ เกรด E เพราะว่าเราไป โซนแอฟริกาเนาะ ตรงนี้นะคะ ต้องไปตรวจพาสปอร์ต โซน E น่าจะด้านนี้แหละ ตอนนี้โบก็สแกนพาสปอร์ตเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เขายังไม่ได้บอกตัวเลข เขาบอกแค่ว่าของเราอ่ะเกรด E นะ ก็เลย ยังไม่รู้ว่า จะต้องไปรอตรงไหนนะคะ แต่บริเวณนี้ก็เป็นแบบ ขายของอะไรอย่างนี้เนาะ น้ำหงน้ำหอม เพราะว่าจะไปหาที่กินข้าวก่อนนะคะ ว่าจะลองขึ้นไปดูข้างบนนี้นะ ว่าเขามีอะไรขายบ้างนะคะ ที่กินข้าว ตอนนี้โบก็ได้ร้านนั่งกินข้าวแล้วนะคะ ก็เป็นร้านอาหารเอเชียนี่นะ ก็นี่นะคะบิล ในที่สุดก็ต้องยอมควักเนื้อ <laughs> ในที่สุดก็ต้องยอมจ่ายนะคะ สิบหกยูโรห้าสิบ น้ำสองยูโรห้าสิบ น้ำไม่แพง น้ำสองยูโรห้าสิบ แต่ข้าวโบสั่งเป็นเซตนะ สิบสี่ยูโร มันมันราคาโอเคสุดละ มาแล้วค่ะอาหาร นี่ เซต อร่อยไหมไม่รู้เดี๋ยวกินก่อน อร่อยอยู่นะคะ ก็เป็นเนื้อ สไลด์บางๆ อืม ของโบก็ อี ห้าสิบสอง นะ นี่นะคะ Giza ไคโร โบลืมไปว่าโบจองกับ ทริป ดอท คอม แล้วมันมีเอ่อเข้าเล้าฟรีนะคะ โบก็ ลืมไปเลยว่าเรามี เออเราสามารถเข้าเล้า ของ วี ไอ พี อ่ะไปกินอาหารพักผ่อนอะไรอย่างนี้ได้เนาะแล้วคือโบลืมไปเลยเว้ย <laughs> ลืมไปเลยนะ ว่าเรามีอีเมลมีบาร์โค้ดแบบสามารถสแกนเข้าได้เลยนะคะ ที่สนามบินโรม แล้วคือเราไปเสียเงินแบบ สิบเจ็ด ยูโรอ่ะ <laughs> ก็ซื่อบื้อลืม คือแบบ พอจองตั๋วเครื่องบินแล้วโบก็ ไม่ได้คิดถึงอีกเลยนะคะ ว่าเรามีตั๋วไอ สามารถเข้าเล้าไปใช้บริการได้เนาะ <sighs> แต่ทางไปเกตเราแบบ เงียบเหงานะคะ มีร้านค้าอะไรนิดหน่อย ของโบ อี ห้าสิบสองก็ตรงไปตรงนี้เลย ตอนนี้โบก็ขึ้นเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินทางมุ่งหน้าไปยัง Giza นะคะ สนามบิน Sphinx Airport นะ ก็ปกติคนเขาจะบินไปลงสนามบินไคโรกันนะคะ แต่พอดีโบได้ตั๋วถูกนะคะ บินจากเมมิงเกนไปสนามบิน Sphinx เนี่ยแค่ เจ็ดสิบ ยูโรนะคะ แต่เป็นเที่ยวเดียวนะ
Signore e signori, buonasera dalla cabina di pilotaggio al comandante, a nome di tutto l'equipaggio diamo il benvenuto a bordo su questo volo per Cairo Sphinx.
ก็ นี่นะคะที่ นั่ง Wizz Air
Abbiamo completato l'operazione d'imbarco per ore cinquanta per raggiungere la nostra destinazione.
ประมาณนี้ เดี๋ยวโบให้ดู ขาที่นั่งประมาณนี้นะคะ
Tempo buono lungo la rotta, Cairo attualmente al cielo è riportato sereno, la temperatura di ventiquattro gradi.
ก็
Grazie a scelta come zero e buona permanenza a bordo. Ladies and gentlemen,
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบิน Sphinx นะคะ โบหารีวิวยากมากสนามบินนี้
completed the boarding operation shortly passeggeri.
<laughs> โบไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยว เราไปดูพร้อมกันนะคะ
Flight time departure two hours and fifty minutes with weather on the route.
สนามบิน Sphinx
Cairo is reported.
I'm your senior captain Alongside,
เครื่องออกตรงเวลามากนะคะ
and I have the great pleasure to work with my dear colleagues Roger.
المباني والقناة المعدية إزاي ومشينا مطار.
ตอนนี้เครื่องจะลงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะห้าทุ่มเครื่องกำลังจะลงนะคะ สี่ชั่วโมงนะ จาก สนามบินโรมนะคะ มาถึงสนามบิน Sphinx ที่ Giza นะคะ บ้านเมืองเขาก็เปิดไฟสวยงามดีเนาะกลางคืน ไฟส้มแบบ สวยนะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะเห็น พีระมิดหรือเปล่า มันจะติดไฟไหม มันจะบินผ่านพีระมิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เข้ามาเขาก็แจกใบนี้นะคะ น่าจะเป็นใบ immigration นะ เห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้ มันมืดๆนะคะ น่าจะเป็นใบ immigration เดี๋ยวโบต้องไปซื้อวีซ่าด้วยไง วีซ่า on arrive ยี่สิบห้า ยูโรหรือดอลลาร์เนี่ย น่าจะราคาเดียวกันนะคะ บริเวณรอบๆ ตอนนี้อุณหภูมิ สิบเก้า องศานะคะ โอเคเลย ไม่หนาวไม่ร้อน นี่นะคะ เราต้องมาซื้อวีซ่าก่อนนะ Get visa here ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ตรงนั้นก็มี ตรงนี้ข้างๆ เอ่อ ตรงวีซ่านะคะ เมื่อกี้โบซื้อวีซ่าตรงนั้นนะ ก็แต่ที่โบดูมาคือเราเอาเงินอ่ะ มันมีช่องสองช่องนะคะ เราเอาเงิน สอดใส่เข้าไปในนี้ แล้วเราก็ เงินก็ออกมา ทำได้ปะ มันใช่ที่โบดูรีวิวมาปะวะว่ามันหรือว่ามันเป็น เอ ที เอ็ม เหรอ โอเค สรุปเครื่องนี้มันไม่มีเงิน แบบว่ามันไม่มีปุ่มให้เรา เป็นเครื่องที่ใช้ได้แค่บัตรเครดิตนะคะ บัตรกดเงิน โบก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็เอาวีซ่าแตะพาสปอร์ตให้เราเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่รับกระเป๋า อ๋อต้องสแกนกระเป๋าออกไปข้างนอกด้วย ตรงนี้มีออกมาเป็นซิมนะคะบอกว่าจะต่อคิวซื้อซิมตรงนี้นะ โบก็ออกมาจากเช็คเอ่อตรวจตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอซื้อซิม ตอนนี้โบกำลัง buy ซิมการ์ดนะคะ ยี่ห้อวีนะ รอซื้อนี่นะคะ F Gig สำหรับ สิบ ยูโร เป็นยูโรนะ ตอนนี้โบก็ได้ซิมการ์ดมาแล้วนะคะ ก็นี่นะ ร้านซิมการ์ดที่โบซื้อนะคะ สิบ ยูโร รอนานมาก <laughs> รอนานแบบลุงนี้ลุงนี้ไม่รอ <laughs> เพราะว่าโบมี eSIM อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูแท็กซี่ด้านนอก เดี๋ยวเราไปดูแท็กซี่เขาจะมารับเรากี่โมงนะคะ ตอนนี้ห้าทุ่มกว่าจะเที่ยงคืนแล้ว เพราะโบมี eSIM อยู่ไง โบก็เลย คิดไปคิดมาไม่น่ารอเลย เราตั้งสิบยูโรคือแพงมากนะคะ Yes มี
Hi,
ฮะ
how are you?
ฮัลโหล <laughs> อัสสลามุอะลัยกุม
Hello, how are you? Fine. ازي حضرتك؟ آه في second person?
เออ no only me
Only you? Okay.
only me
Okay.
โอเค <laughs> โอเค เราได้ไปแล้วนะคะ โบก็จองมากับ booking dot com เนาะเขาก็มาถือป้ายรอตกใจหมดเลย <laughs> นี่นะ นี่ก็เป็นบริเวณเอ่อ Sphinx International Airport นะคะ ที่เราเดินออกมา ก็อากาศไม่หนาวนะ อากาศโอเค ไป เรามาถึงแล้วนะคะ I can เออ I can put here.
Okay, okay.
<laughs> Okay, what's your name?
تامر.
David.
تامر.
Dermot.
تامر.
Demre. <laughs> Sorry, I'm not so good. Deme.
تامر.
Demesh. <laughs> Sorry, I can't speak with other. I have problem with that. Okay.
You know? تامر.
Ah, damn. Damn.
تامر.
Ah, okay.
<laughs> Sorry, I am sorry.
<laughs> Still not so good. <laughs>
Yeah.
Okay.
Oh, oh, جو برد.
ถึงแล้วนะคะ เย้
Turquoise pyramids.
เอ่อ yes
This.
yes.
Your hotel here.
อ่า beautiful. Wow. ตอนนี้เราเห็นพีระมิด แต่ว่าเพราะว่าในกล้องไม่เห็นแน่เลยอะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเอ่อภาพมืดนะคะ มันมืดมองไม่เห็นนะ แต่เขาชี้ให้ดูว่าโรงแรมเราใกล้ถึงแล้ว นี่เราจะเห็นเอ่อแผ่นป้ายโฆษณาพีระมิด เรามาถึงโรงแรมแล้วแล้ว
Very good hotel.
โอ้ <laughs>
Perfect. These are pyramids. Here.
โอ้ super big, very big. <laughs>
Yes.
I
Enjoy.
I want to give you little tip.
Thank you. twenty pounds Egyptian.
Uh I don't know, it's okay.
Thank you. Okay.
<laughs> Thank you very much. I I not have much money, sorry. Oops. Thank you very much. You're very good driver.
Thanks. Thanks.
Thank you.
Bye. Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Bye. Enjoy.
โอเค ตอนนี้โบมาถึงโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกัน โรงแรมเรา ฮัลโหล
Hi.
Hi, I I check in.
The reservation need?
Not need, I don't know, but I will come.
If you if you want to take your breakfast, it's okay.
<laughs>
You can do this, uh, but you can pay only two hundred Egyptian pounds
Okay. Okay.
by card or by cash.
Okay.
And if you want to change from dollars to Egyptian, there is an A T M in the gas station beside us here. A T M not working, there is a mini branch of the bank in Mina House Hotel here.
Okay.
It's about three minutes walking into this wall.
Exchange.
Exchange money from
Ah, okay. What time they open?
twenty-four hours.
Oh, twenty-four hour.
Mm-hmm.
Okay.
And it's so safe. If you want to go right now, there is police officers on the road.
How are you?
I'm good, and you?
Good? I'm good.
What's your name?
My name is Rifat.
Lefan.
Rifat, yeah. You can call me Arti.
Are you come from Cairo?
No, I'm from Sudan.
Uh, Sud Sudan.
Sudan, yeah.
Uh, not far from here.
No, it is like
Ah. <laughs>
it's two days from Egypt. Two days.
Ah, okay.
It's close Egypt. Welcome.
Thank you. Uh, I will give
Uh, Where are you from?
this. I'm from Thailand.
China? Oh wow.
Thailand.
No, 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 thank you.
Uh, okay, thank you very much.
Thank you. You're welcome. You're welcome.
Thank you very much.
You're welcome.
Thank you.
Bye.
Good night. อ้าว เราต้องล็อกห้องด้วยปะเนี่ย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึง ล็อกไง แต่ตอนนี้โบกำลังล็อกห้องนะคะ โอเค ก็จะกุญแจแขวนไว้นี้ ห้องเราสองศูนย์สี่ ประมาณนี้นะคะ ก็ ตันแตนมีแต่คนบอกโรงแรมเรา เออ you เลือกโรงแรมได้ดีมากเลยนะคะ คนขับแท็กซี่เขาบอกเขาบอกโบว่าว่า you เลือกโรงแรมได้ดีมากเลย อยู่ฝั่งตรงข้ามพีระมิดเลย เอาแน่นอน โบจะบอก trick เล็กๆ น้อยๆ เวลาโบจองโรงแรม คือโบจะจอง ดูในแผนที่นะคะ ใน booking dot com อ่ะ จะจิ้มดูว่าอันไหนมันใกล้แบบสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ หรือว่าที่สะดวกเราอ่ะ เออโบจะเลือกโรงแรมแถวแถวแถวนั้นนะ แล้วทำไมห้องเราไม่ใช่วิวพีระมิดอะ เดี๋ยวนะ วิวพีระมิดตรงไหนวะ โบจองมาเป็นโรงแรมเป็นห้องวิวพีระมิดเว้ย แต่โบไม่เห็นพีระมิด โอ้โห อยู่ตรงหน้าแบบเบลอเลย อุ้ยเสียงดัง เสียงดัง <laughs> คือโบก็ไปส่องตรงกระจก เอ๊ะ ตรงไหนพีระมิดเราจองห้องที่มองเห็นพีระมิดนะเว้ย ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ เบลอแบบเต็มหน้าเลยจ้ะ ถ้าเป็นงูก็ฉกตายไปแล้ว <laughs> อ่ะ ก็ห้องนะคะ ก็แบบนี้เลยพื้นแบบนี้เลยนะคะ ห้องหอม แอร์เย็นสบาย แล้วก็ไม่มีอาหารเช้า มีน้ำให้สองขวด นี่นะคะ ชื่อโรงแรมนะ เทอร์เทอร์คัว <laughs> ชื่อโรงแรมอะไรโบอ่าน อ่านออกเสียงไม่ถูกนะ ขออภัยด้วยนะคะ ก็มีนี่ให้กาน้ำร้อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตู้เย็น ที่ก็เย็นนะ โอเคอยู่ ไปดูห้องน้ำกันดีกว่า มีรองเท้าไว้ใส่เดินข้างในด้วยนะคะ แต่ดูมันเก่าๆ เหมือน reuse ใช้แล้ว เอามาใช้ซ้ำ โอเค ว้าย นี่ห้องน้ำในโรงแรมหรือไนท์คลับคะเนี่ย ว้าว เปิดให้มันสว่างมากกว่านี้ได้ปะ นี่สว่างสุดแล้วเหรอ อ๋อ โอเค ขอสว่างสว่างนะคะ โอเค เอาใหม่ นี่นะคะ ห้องน้ำ ไม่มีอะไรให้นะคะ อ๋อมีนี่ว่า มีอยู่นะ shower gel แชมพู มีแค่ shower gel กับแชมพูนะคะ อย่างละสองขวด อือฮึ ก็ประมาณนี้เลย ห้องน้ำ โถส้วมล่ะ ขอเปิดดูหน่อย อุ้ย ทำไมมันดูไม่ค่อยสะอาดเลยวะ ดำมากเลย <laughs> เหมือนแบบ อื้อหือ สกปรกมากเลย ไม่รู้อะ พื้นห้องน้ำนะคะ แบบนี้นะ มีสบู่ล้างมือให้ ไฟกระจก ผ้าเช็ดตัว นี่นะคะ โอเค ก็โบจองห้องนี้จาก Agoda นะคะ ก็โบจ่ายไป ก็โบจองห้องนี้จาก Agoda หนึ่งคืน เออ ราคา ยี่สิบห้า ยูโรเนาะ ซึ่งถ้าโบไปดูใน โบมาดูทีหลังใน trip dot com อะ โบเห็นราคาใน trip dot com มันแค่ สิบเก้า ยูโรนะคะ ห้องเนี้ยที่โบมา คือถูกกว่า หก ยูโร แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าโบคิดค่าส่วนต่างอะไรไว้แล้ว คือค่าที่เราจะจ่ายเกิน แพงกว่าคนอื่นอะโบตีเอาไว้รวมทุกอย่างอะโบคิดไว้จะไม่เกิน ห้าสิบ ยูโร คือที่โบจะจ่ายแพง แบบมาดูทีหลังแล้วมันถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ซึ่งก็มีหลายๆอย่างแหละ ใกล้จะใกล้จะเกิน ห้าสิบ ตั้งเป้าหมายไว้ ห้าสิบ แต่ใกล้จะเกินแล้วนะคะ เพราะว่าพยายาม save cost บางทีมันก็เกินไปบ้างนะ มันอาจจะแบบเรา save จนเกินไปอ่ะ เกินจนแบบเขาเรียกว่าอะไรจ่ายน้อย จ่ายยาก จ่ายมาก จ่ายง่ายนะคะ ก็นั่นแหละ อืม ก็เวลาจองโรงแรมก็ดูดีๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าโบจะให้ดูวิวแบบอลังการ โบเห็นแล้วพีระมิดเต็มหน้าโบเลยแบบใหญ่มาก ในห้องนอนเรานะคะ ไม่ใช่บนดาดฟ้านะ ในห้องนอนแอร์เย็นๆของเรานะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ เก้าโมงเช้าทัวร์จะมารับเรา ทัวร์ก็โบจองกับ Airbnb ไว้นะคะ จ่ายเงินไปละ เอ่อสามสิบสี่ยูโร เดี๋ยวเราจะมาเป็นไง โอเคโบ recap โรงแรมเมื่อกี้นิดนึงนะคะ เช็คเข้ามาเอ่อจากแท็กซี่มาส่งเนาะ โบก็ให้ทิปเขาไป ยี่สิบ อียิปต์พาวนะคะ เออเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ โบให้เขาไป ยี่สิบ แล้วโบก็มาเช็คอิน ก็มี เอ่อเด็กส่งกระเป๋านะคะ เขาเออมาช่วยยกกระเป๋ามาช่วยเปิดห้องให้เราเนาะ โบตั้งใจจะให้ทิปเขาประมาณ ห้าถึงสิบ อียิปต์อะแต่ว่าเขาไม่เอา <laughs> เขาบอกไม่เป็นไร เออแบบ ก็คือแบบ เราคาดหวังมาสูงมากเลยว่าโอ้โหคนจะต้องมาแห่แหนเงินขอเงินเราอะไรอย่างนี้แน่เลย แต่พอมาถึงแล้วแบบหรือว่ามันเพิ่งจะวันแรก อืมยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวต้องไปดูวันต่อๆไป ตอนนี้ก็จะตีหนึ่งตีหนึ่งแล้วแหละ ตีหนึ่งกว่าแล้วนะคะ โบจะต้องตื่นเก้าโมงเช้า เจ็ดแปดโมงต้องตื่นก่อน โอเค good night นะคะวันนี้ เย้ มาถึงแล้วอียิปต์ good night ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ ทุกคนเห็นวิวตรงหน้าโบไหม <laughs> คือเขาก็มีนวัตกรรมในการสร้างนะคะพีระมิด เอาเดี๋ยวเพิ่งลื่นล้มนะ ก็นึกว่าเราจะได้ดูแบบ เห็นพีระมิดหมดนะคะ ก็ได้เห็นแบบด้านข้างนะ